ผู้กระทำความดีความชอบที่เป็นการบริจาคทรัพย์สินเพื่อสาธารณประโยชน์ และมีผลงานอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศ ศาสนา และประชาชน โดยในวันนี้มีผู้กระทำความดีความชอบเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ประจำปี 2565 และประจำปี 2566 จำนวน 38 ราย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติและเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชทุกท่านต่อไป และขอให้นางภิญญา จำรูญศาสตร์ รองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เบิกตัวผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามลำดับ ขอเรียนเชิญค่ะ
รายชื่อผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ประจำปี 2565 และประจำปี 2566 รายชื่อผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ประจำปี 2565 ชั้นจตุตถดิเรกคุณาภรณ์ นางรมณี เทียนประสิทธิ์ ชั้นเบญจมดิเรกคุณาภรณ์ นายจิรโรจน์ ลัญชนะวณิช นายฉัตรชัย ศิริไล นายปีเดอปานซิง มาดาน นางปรียาภรณ์ อาชาภิรมย์ศิลป์ นางสาวพรไพลิน อภิรักษ์คุณวงศ์ นางสาวรานิดา นกไทยเจริญ ชั้นเหรียญทองดิเรกคุณาภรณ์ นายกวิน นิทัศนจารุกุล นายวิน สุธีรชาติกุล นางณภัทรจิรา อิงคโรจน์ฤทธิ์ นางนริศลา โพธิสุวรรณ นางสาวสุชาดา กุลตันติกร